ตอนที่ 361 ชื่อตอนว่าการมาถึงของปรมาจารย์เทียนชิน เขาเห็นว่ากำปั้นนั้นเป็นการโจมตีที่เล็งมาที่เขา แต่ร่างกายที่หนัก200จินของเขาที่เต็มไปด้วยไขมันกลับทำเรื่องแบบนี้ได้ โดยที่ไม่มีอะไรมาสามารถขัดขวางมันได้ มันเป็นไปได้ยังไง มีเสียงร้องอุทานออกมาอย่างตกใจ อย่างไรก็ตามผู้บูชาอสูรไม่ได้ตอบข้อข้องใจนั้น เพียงแค่โบกมือของเขาออกไปเบาๆ ราวกับมีแมลงวันตอม และตบมันออกไปอย่างไร้ความปราณี ในเวลานี้การโจมตีของดาบนั้นก็มาถึง แสงขนาดใหญ่ของมีดดาบทำให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่บนพื้น แต่ผู้บูชาอสูรไม่กลัวเลย นอกจากนี้เขายังยื่นมือที่มีแต่ไขมันออกมา และยืนอยู่ตรงที่มีแสงของมีด ซึ่งทำให้มันแตกหักได้ในพริบตา สุดท้ายร่างขนาดใหญ่ของเขาก็กระแทกเข้ากับกำแพงหินโดยตรง บุ่ม ด้วยเสียงที่ดังนั้นกำแพงหินขนาดใหญ่ได้พังลง และเขาก็ถูกขัดขวางโดยไม้เท้าสีทองอีกครั้ง ผู้บูชาอสูรไม่สนใจนักบวชและพุ่งคว้าตัวของหลินเฟิง ในเวลานี้หลินเฟิงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและลุกขึ้นยืนไม่ได้ เขาทำได้เพียงมองดูมือที่อ้วนใหญ่ของผู้บูชาอสูรตบมาที่เขาเท่านั้น อย่างไรก็ตามในเวลานี้ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าผู้หญิงที่มีผ้าคลุมหน้าที่อยู่ด้านหลังของหลินเฟิงอยู่ดีๆดวงตาของเธอก็เกิดเป็นลูกไฟขึ้น เธอกำลังจะขยับแต่ถูกผู้หญิงคนอื่นจับเอาไว้ นายหญิงผู้นำตระกูลบอกว่าท่านไม่ควรที่จะใช้กำลัง ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังของเธอส่ายหัวและพูดออกมา อย่างไรก็ตามเวลานี้ทันใดนั้นแสงสีทองก็ถูกปลดปล่อยออกมา มันขวางหน้าของผู้บูชาอสูร เขาถูกหยุดโดยไม้เท้าแห่งเซนทองคำ ในวินาทีต่อมาเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร เขารู้สึกประหลาดใจและมองไปยังไม้เท้าแห่งเซนอย่างไม่เชื่อสายตาของตัวเอง มันเป็นใครกัน ผู้บูชาอสูรพลันร้องออกมาพร้อมมองออกไปรอบๆ ในเวลานั้นผู้บูชาเลือดที่อยู่บนท้องฟ้าก็ขมวดคิ้ว และหลังจากนั้นเขาเร่งพลังจิตและส่งฝ่ามือเลือดของเขาออกไป ฝ่ามือสีแดงเลือดได้โผล่ออกมาและบินเข้าไปใกล้ ทันใดนั้นในระยะที่มีแสงสว่างปรากฏกายก็มีร่างปรากฏขึ้น เขาเดินไปข้างหน้าทีละก้าวภายในท้องฟ้า เห็นได้ชัดว่าไม่มีอะไรอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา แต่เขากลับเดินได้อย่างมั่นคงอยู่บนอากาศนั้น ฝ่ามือเลือดขนาดใหญ่ได้พุ่งเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัว แต่เขากลับยืนนิ่งๆ รอการมาถึงของฝ่ามือเลือดนั้น อามิตรภูต น้ำเสียงลึกแต่ผ่อนคลายยังคงดังออกมา ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายและคลายความกลัวเมื่อพวกเขาได้ยิน เมื่อได้ยินเสียงนั้นแล้ว และกังวลและไร้เมตตาก็พลันดีใจขึ้นมาทันที แม้แต่หลินเฟิงก็รู้สึกได้ถึงความดีใจของตัวเอง เนื่องจากบุคคลผู้นี้ไม่ใช่คนอื่น เพียงแต่เป็นอาจารย์ของไร้กังวลและไร้เมตตา อาจารย์เทียนชิน หลังจากได้ยินเสียงของเซน สิ่งที่เป็นฝ่ามือเลือดขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้ามา ก็แตกสลายและหายไปในทันที นี่พระเฒ่าเป็นท่านนั่นเอง ฉันไม่ได้เห็นท่านมา 30 ปีแล้ว ข้าไม่คาดหวังเลยว่า เจ้าจะฝ่าระดับ SSS ได้ ผู้บูชาเลือดได้กล่าวออกมา ผางจ้องมองไปยังชายที่อยู่ข้างหน้า ชายคนนั้นได้เดินออกมาอย่างช้าๆ พร้อมกับขยับลูกประคำในมือของเขา ดวงตาของเขามองไปที่หลินเฟิงและไร้กังวล หลังจากยืนยันแล้วว่าพวกเขายังโอเค เขาก็มองไปที่คนเหล่านั้น ผู้บูชาเลือด ผู้บูชากระดูก และผู้บูชาอสูรไม่ได้เจอกันมานาน ปรมาจารย์เทียนชินมองไปที่พวกเขาเหล่านั้นด้วยรอยยิ้ม และพูดออกมาด้วยความกรุณา พระเฒ่าท่านมาทำอะไรที่นี่ ผู้บูชาเลือดมองออกไปที่ปรมาจารย์เทียนชินและถามขึ้น ปรมาจารย์เทียนชินมองไปที่บูชาเลือดแล้วพูดว่า อาตมาแก่พอที่จะออกมาเดินหายใจที่ไหนก็ได้ อาตมามาที่นี่เพื่อพาศิษย์ทั้งสองกลับไป ศิษย์งั้นหรือ ผู้บูชาเลือดดูคนที่อยู่ด้านล่าง และมีคนหัวโล้นสองคนที่อยู่ด้านล่างนั้น เฮ้อ ก็ได้ ข้าจะไว้หน้าท่าน เอาละนำพวกเขาออกไป ผู้บูชาเลือดมองและพูดออกมา ท่านอาจารย์ แล้วพี่น้องของน้องหลินล่ะ ไหลเมตตาได้ชี้ไปที่หลินเฟิง จากนั้นก็เป็นตูกังและป่าเต๋า ประสบจะช่วยอาตมาให้พาคนไปมากกว่านี้ได้หรือไม่ ไม่มีทาง ป่าเฒ่าอย่าได้แก่งเท้าหาเซียน ในเวลานี้ผู้บูชาอสูรได้พูดออกมา อย่างไรก็ตาม ทันทีที่ผู้บูชาอสูรเปิดปากพูด ทันใดนั้นผู้บูชาเลือดก็พลันยื่นมือออกมาเพื่อหยุดเขา เขากล่าวว่าให้พวกเขาส่งมอบสิ่งที่พวกเขาได้รับมาจากในมิติ จากนั้นท่านก็สามารถนำพวกเขา2 ใน 3 คนออกไปได้โดยไม่มีปัญหา เมื่อปรมาจารย์เทียนชินได้ยินในสิ่งนี้ เขาก็มองไปที่คนพวกนั้นในทันที อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าไม่ต้องการจะส่งมอบสิ่งของที่พวกเขาได้รับมาจากสถานที่ลึกลับ ถ้าไม่ล่ะ ปรมาจารย์เทียนชินได้หันหลังกลับมาและกล่าวกับผู้บูชาเลือด ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่สามารถพาใครออกไปจากที่นี่ได้ ผู้บูชาเลือดได้กล่าวขึ้น จากนั้นแรงกดดันทั้งร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับที่จะเริ่มต่อสู้ เพราะว่าเขาเห็นว่าหลินเฟิงและคนอื่นๆ เตรียมพร้อมที่จะไม่ส่งมอบสิ่งของต่างๆให้กับพวกเขา อามิตาพูธดูเหมือนว่าประสบต้องการที่จะขยับกล้ามเนื้อและกระดูก ปรมาจารย์เทียนชินได้พูดขึ้น และบิดข้อของเขา พร้อมกับร่างกายของเขาก็เกิดเสียงแปลกๆขึ้นมา ราวกับว่าเขาไม่ได้เคลื่อนไหวมาเป็นเวลานาน พระเฒ่าแสดงให้เห็นหน่อยว่าท่านคืบหน้าไปได้แค่ไหนแล้วในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผู้บูชาเลือดได้กล่าวขึ้น พร้อมกับส่งโครงกระดูกสีเลือดออกไป โครงกระดูกสีเลือดนั้นมีความสูงประมาณ 1.5 เมตร ร่างกายของมันเป็นเลือดสีแดงทั้งหมด ด้านบนมีหัวกะโหลกขนาดใหญ่ มันดูน่าเกรงขาม จากนั้นมันก็ปล่อยควันสีแดงเลือดลอยออกไปทั่วท้องฟ้า และโจมตีไปยังปรมาจารย์เทียนชิน ในเวลาเดียวกัน เขาก็อ้าปากและพูดกับผู้บูชากระดูกและผู้บูชาอสูรว่า ผู้บูชาอสูรไปจัดการกับพวกมัน ส่วนผู้บูชากระดูกก็รวบรวมสิ่งของต่างๆอย่างรวดเร็ว ฉันจะขัดขวางพาเฒ่านี้เอง และรีบจากไปอย่างรวดเร็ว มิฉะนั้นผู้แข็งแกร่งก็จะมาเพิ่มมากขึ้น เมื่อเสียงสงบลง ร่างของผู้บูชาเลือดก็โจมตีไปยังปรมาจารย์เทียนชินในทันที อามิตาภูตควันกระดูกเลือดงั้นหรือ ผู้บูชาเลือด เจ้าดูถูกพักแก่อย่างข้าเกินไปแล้ว ท่านปรมาจารย์เทียนชินได้พูดขึ้น เขาเห็นผู้บูชาเลือดโจมตี พาเฒ่าอย่าได้พูดไร้สาระ ลงมือซะ ผู้บูชาเลือดได้กล่าวขึ้น พร้อมกับส่งฝ่ามือสีเลือดไปที่ปรมาจารย์เทียนชินโดยตรง แต่ปรมาจารย์เทียนชินดูเหมือนจะไม่เห็นมัน เขาพันเหยียดฝ่ามือที่เหี่ยวแห้งของเขาออกไป มันเต็มไปด้วยแสงสีทอง ฉากนี้ทำให้ใบหน้าของผู้บูชาเลือดพลันเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาเห็นได้เพียงว่าเขากระตุ้นพลังวิญญาณต่อต้านฝ่ามือของปรมาจารย์เทียนชิน เมื่อเห็นอย่างนั้นฝ่ามืออีกข้างของปรมาจารย์เทียนชินก็พลันเหยียดออกมาอีกครั้ง มือถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทอง เขาจับพลังที่ถูกส่งออกมาจากโครงกระดูกสีเลือด และจากนั้นก็ยิ้มพร้อมกับสะบัดออกไปเบาๆ และผู้บูชาเลือดก็พลันกระเด็นออกไปเช่นเดียวกัน กระดูกเลือดออกมา ทันทีที่เสียงของผู้บูชาเลือดเปล่งออกมา แสงสีเลือดก็ไหลออกมาที่กลางหน้าผาก มันเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีเลือด มันดูดุร้ายอย่างยิ่ง สัตว์สงครามของผู้บูชาเลือดเป็นโครงกระดูกเลือด ร่างกายของมันเต็มไปด้วยโครงกระดูกสีเลือด ซึ่งทำให้ผู้คนมองแล้วรู้สึกน่ากลัว ไปจัดการซะ